โอเคได้ค่ะ
เนาะ 3 2 1ไปค่ะพี่
พี่แอนค่ะวันนี้มาร่วมร้องเพลง
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะขอบคุณนายนเทนที่มอบโอกาสดีๆค่ะหนูตื่นเต้นยังสั่นไม่หายเลยเพราะว่าเพิ่งลงเวทีพอดีใช่ค่ะ
อ่า
วันนี้โชว์ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นลูกอีสานค่ะพี่แอนค่ะ
เสียดายมากๆที่ร้องสดไม่ได้ด้วยจริงๆเพราะว่าเมื่อกี้ด้วยความที่เสียงเนาะทุกวันด้วยอะไรเงี้ยก็เลยต้องออมไว้ก่อน
แต่
เดี๋ยวไปงานตัวเองมันจะ
ไม่ไหว
ใช่ไม่ไหวใช่ค่ะ
อ่าฮะแต่ตอนนี้เราก็
ความสนุกก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมพี่แอน
เต็มที่ไหมคะ
เต็มที่
เต็มที่
โอ
เต็ม
มาก
เค
ที่อ่าฮะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะแต่ก็มีงานทุกวันจนไม่มีเวลาดูแล
มันแล้วแต่สภาพ เวทีหรือเครื่องเสียงในแต่ละงานด้วยเช่นเดียวกันคืออันนี้ก็มีส่วนด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็เราเองด้วย
อืม อันนี้ อันนี้ไม่สบายจากอากาศหรือ
ไม่ค่ะอันนี้ใช้เสียงเยอะ
อื
<laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าได้นอนพักผ่อนดีๆก็หลายๆชั่วโมงก็คงดีขึ้นค่ะ
มแต่ไม่มีความ อ่าฮะแต่ไม่ได้หนักถึงขั้นต้องไปพบคุณหมอหรืออะไรดูแล
ไม่ค่ะไม่เรารู้วิธีการรักษาอยู่ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นอย่างเป็นเสียงแบบ
ใช่ใช่
หาย
บ่อยเป็นบ่อยอยู่ค่ะ
อืม
ไม่แหบเฉยๆไม่มีอะไรยังไม่ได้นอน
<laughs> เพราะวันหนึ่งไม่มีเวลานอนทำงานหนัก
ใช่ เมื่อคืนขึ้นดึกหนูขึ้นดึกมาหลายวันแล้วค่ะถึงบ้านก็เช้าพอดีอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็สักประมาณช่วงบ่ายแล้วก็ต้องตื่นมาเตรียมตัวที่จะออกงานไปงานต่อ
อืม ค่ะแต่ก็เป็นไวรัลเหมือนกันนะคะชุดเซเลอร์มูนล่าสุด
เออ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงคะ
<laughs> หนูไม่ได้คิดโจทย์อะไรให้เขาตูมเลยค่ะก็เขาก็จัดให้แล้วก็ด้วยความที่ร้านมันเป็นผับเนาะเป็นผับอีสานแล้วก็เอาใจพี่กระเทยนิดนึงค่ะก็เลยทำชุดเซเลอร์มูนออกมาก็ขอบคุณมากๆที่ชอบค่ะ
อืม อืม เออ อืมเวอร์ชันแบบแซ่บๆมากเลยเนาะมันสั้น
อืมมันเป็นกางเกงข้างในค่ะแต่ว่าผ้าไอ้ที่มันเป็นชายระบายอ่ะมันก็เด้งๆมันก็เลยดูเป็นแบบ
มาก อืม
ว่าบวิวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เห็น feedback
ได้เห็นฟี
เออเห็น feedback ไหมว่าเขาแบบแฟนว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีบ้างอะหนูทำใจแล้วค่ะเพราะว่า มันมีทั้งชอบและไม่ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
ก็จะหยอกหยอกกันหนูก็พูดไปเลยว่าไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวจะเจออาจจะเจออีกหลายๆเวอร์ชั่นต้องทำใจดีๆ
แต่ส่วนใหญ่คือเวลาที่โชว์เราก็จะมีชุดที่แบบเตรียมไว้สำหรับโชว์แต่ละโชว์อยู่แล้วถูกปะ
หนูจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยหนูน้ำหนัก ด้วยหุ่นด้วยแหละตอนเนี้ยคือเรารู้สึกว่าโอเคเรามั่นใจเราไม่มีพุงหมาน้อยเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยชุดแต่ก่อนมันต้องปิดหน้าหน่อยเพราะว่าหนูเป็นคนมีพุง
อืม อืม
พอมาตอนเนี้ยคือมันดีขึ้นเราก็รู้สึกว่าเออเราโชว์ได้เราใส่ได้แล้วลีนแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกอยากทำให้เห็นสรีระมากขึ้นแค่นั้นเลยค่ะ
มันกังวลไหมคะกับการตัดชุดครั้งต่อไปว่าจะต้องเอาใจคนนั้นคนนี้หรือว่ามิดชิดอะไรอย่างเงี้ยพี่
มิดชิดนั่นนี่
อืมจริงๆมันก็ไม่ได้เกินงามนะสำหรับแอนว่าเราก็ทำให้มันอยู่ในความพอดีอยู่แล้วค่ะใช่
เออ
แต่เวลา
กับการ กับการที่บอกว่าทำใจได้ค่ะ แล้วบางคอมเมนต์ก็อาจจะแรงเกินไปอย่างเงี้ย
มันรุนแรง
มันเผลอเก็บมาคิดไหมพี่แอน
อืม มันก็มีบ้างเนาะเพราะว่าจะไม่คิดเลยก็ไม่ได้แต่ว่าเราก็เออ ช่างมันเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
หลังจากนี้ costume ต้องคิดหนักในการทำชุดไหมครับเพราะหลายๆคนมันบอกว่ามีถึงขั้นเหยียดบูลลี่ว่ามันทำให้เสื่อมเสียเกี่ยวกับเรื่องวงการ
เออ
วงการ
หมอลำกับชุด
หมอล
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่าง
จริงเหรอ
ใช่
โอ
มันเหมื้อนแบบมันทำให้วงการหมอลำเพี้ยน
โอ้ยไม่หรอกค่ะจริงๆเราต้องมองมุมดีๆดีกว่าแอนอยู่หมอลำมาก็ คือแอนพยายามทำให้คนได้รู้จักหมอลำแอนก็อยากเป็น ส่วนหนึ่งเป็นกระบอกเสียงเนาะให้คนได้รู้จักหมอลำมากขึ้นแอนคือแอนพยายามทำอยู่แล้วแต่ว่าหนูว่าเรื่องของการแต่งกายทุกวันเนี้ยหนูมันขึ้นอยู่กับ เอกลักษณ์หรือว่าความชอบมากกว่าอย่างคอสตูมเขาก็รู้ว่าเฮ้ยเราใส่อันนี้ได้เราปิดตรงนี้ดีกว่าเปิดตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโอเคเราเปิดไหล่ได้อะก็เปิดอะไรเงี้ยขาเราสวยนะก็ต้องสั้นนิดนึงถูกไหมคะเออ
แต่คุณสามีไม่ว่าใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ว่าค่ะ
มีห่วงไหมคะเราเซ็กซี่ขึ้นทุกวันเลย
เออ
หรอ
เพราะว่าเขาตามไปประกบทุกงานมากเลย
หรอเซ็กซี่เหรอคะหนู ไม่รู้อะแต่หนูชอบนะมันเป็นชุดทำงานที่รู้สึกว่า คือยังไงอะหนูเชื่อว่าคนที่มาดูคอนเสิร์ตอะค่ะยังไงเขาก็ต้องเห็นอยากเห็นความสวยๆงามๆอยู่แล้วอะอยากเห็นอะไรที่มันเป็นอาหารตา
ำอ่า
หรือเออคือเขาเหนื่อยๆมาเขาก็อยากเห็นเอ้ยสวยมากเฮ้ยทำไม อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแฟนคลับเราไม่ได้มีแค่ผู้หญิงหรืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีผู้ชายบ้างด้วยอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเป็นชุดปกติเราก็จะไม่ได้แบบเป็นคนที่แต่งตัวเซ็กซี่เกิน
ไม่ค่ะไม่เลยอยู่บ้านอยู่กับลูกหนูก็ปกติใช่ค่ะ
คุณสามีให้กำลังใจไหมคะคอมเมนต์ก็คือเข้ามาเยอะมากเขาฮิวเรายังไง
อ๋อ
ปกติที่มอง
เขา โพสต์อธิบายไปแล้วค่ะ
อ่า
โพสต์อธิบายไปแล้วว่าจริงๆมันผ่าน การสกรีนมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า อย่างถ้ามันเป็นงานวัดอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้ใส่ที่มันโป๊เลยนะคะชุดของเราเนี่ยมันจะมีในที่แบบว่าระดับของมันอะระดับความโป๊อะไรของมันใช่
อ่า
เขาเดือดไหมครับเพราะในสิ่งที่เขาโพสต์อธิบายอะไรอย่างเหมือนเป็นการปกป้องเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอธิบายมันต้องมีบ้างเพราะว่า เพราะตอนนี้หนูคิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆก็คนก็มีวิจารณ์ได้หมดอ่ะเออ
แต่ตอนหนูไม่เครียดใช่ไหมเพราะว่าพยายามผลักดันเกี่ยวกับเรื่องหมอลำมาตลอดแต่มาโดน
ใช่ไม่ไม่ไม่หนูว่า ถ้ามองในเรื่องดีๆของหนูมันก็มีอยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ